สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งนะคะกับการแบ่งปันข่าวสารของ Luna Classic และ Shiba Inu นะคะสำหรับคลิปในวันนี้ค่ะก็ยังคงเกาะติดตามสถานการณ์ราคานะคะและก็การเคลื่อนไหวของชุมชนนะคะของ Luna Classic และ Shiba Inu นะคะรวมถึง Bitcoin ภาพใหญ่ของเศรษฐกิจนะคะการแบ่งปันในคลิปนี้นะคะต้องบอกก่อนนะคะหากมีการพูดถึงราคาจุดเก็บของหรือการวิเคราะห์ในมุมมองส่วนตัวของดิฉันก็ดีค่ะในส่วนของชุมชนก็ดีค่ะเพราะดิฉันนะคะข่าวช่องนี้ต้องบอกก่อนนะคะส่วนใหญ่จะมุ่งเน้นติดตามชุมชนเป็นหลักนะคะและก็จะมุ่งเน้นนะคะในการวิเคราะห์นะคะในเชิงกาวมากกว่านะคะฉะนั้นเนี่ยในเชิงกาวตรงนี้ให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณนะคะในการรับชมนะคะเพราะการลงทุนนะคะยังมีความเสี่ยงนะคะสิ่งสำคัญค่ะก่อนจะตัดสินใจลงทุนอย่าลืมความรู้บริหารเงินจัดการพอร์ตเราดีๆค่ะและข่าวสารนะคะจะมีคำเตือนนะคะทั้งต้นคลิปและปลายคลิปเสมอค่ะ เราไปเริ่มดูสภาพตลาดกันก่อนเลยค่ะตอนนี้นะคะเหรียญทุกเหรียญก็เริ่มจะมีความนะคะเคลื่อนไหวบ้างประปรายนะคะ ภาพใหญ่ยังถือว่ายังเป็นทรงสีเขียวอยู่นะคะก็มีเหรียญบางเหรียญก็เริ่มจะแดงบ้างแต่ส่วนน้อยส่วนใหญ่จะสีเขียวนะคะอย่างวันนี้ค่ะบิตคอยน์ก็นะคะก็วิ่งนะคะวิ่งนะคะวิ่งรอบอยู่นะคะก็คือนะคะ4344นะคะอยู่ระหว่างนี้ค่ะขึ้นไปขึ้นมานะคะสำหรับบิตคอยน์นะคะวันนี้ดิฉันก็ดูจากพอร์ตนะคะพุ่งหลายรอบมากค่ะขึ้นไป44แล้วก็ย่อลงมาตั้งแต่ตอนเช้าแล้วนะคะและช่วงกลางวันค่ะปรากฏว่าหุ้นก็พุ่งขึ้นนะคะบิตคอยน์ก็ขึ้นเช่นเดียวกันนะคะหลังจากนั้นก็ down ลงนะคะราคาล่าสุดของบิตคอยน์ค่ะอยู่ที่ 43,800 นะคะ ในส่วนของ Ethereum ก็อยู่ที่ 2,254 ดอลลาร์นะคะส่วน Luna Classic ค่ะก็เช่นเดียวกันนะคะตอนนี้ Luna บวกอยู่ที่240นะเอ็ดนะคะหากเทียบเท่ากันกับเมื่อเดือนที่แล้วแน่นอนก็ถือว่าพุ่งนะคะขึ้นมาเยอะเลยนะคะจาก 03 ตัวนะคะลด0เหลือ0นะคะจาก04ตัวค่ะลดเหลือ03ตัวณตอนนี้ค่ะก็บวกอยู่นะคะหลายคนบอกอู้มันน่าจะไปต่อแน่นะคะตอนนี้ค่ะก็เป็นธรรมดาเมื่อนะมันวิ่งมาเหนื่อยแล้วมันต้องหยุดพักก็เหมือนกับเราค่ะเราวิ่งมามากๆเราก็เหนื่อยก็ต้องหยุดดื่มน้ำก่อนลูน่าสาวน้อยลูน่าก็เช่นเดียวกันค่ะเธอก็มีการหยุดพักผ่อนเช่นเดียวกันค่ะนะคะราคาล่าสุดของ Luna Classic อยู่ที่224ค่ะ มูลค่าตลาดค่ะยังอยู่ที่1 billion อยู่นะคะ 1.31 billion ค่ะปริมาณการเทรดก็ลดมานะคะยังคงที่อยู่ค่ะอยู่ที่ 599.77 ล้านนะคะช่วง 24 ชั่วโมงนะคะอันดับอยู่ที่อันดับที่54นะคะยังอยู่ในอันดับ50 กว่าอยู่นะคะนี่ก็คือสถานการณ์ราคาล่าสุดของ Luna Classic ค่ะนะคะส่วนชิบะบวกอยู่ 21% นะคะ ราคาล่าสุดของชิบะค่ะอยู่ที่ 980 นะคะ วันนี้ช่วงกลางวันของอเมริกาค่ะ ปรากฏว่าชิบะทำลายศูนย์ไป 1 ตัวนะคะ ปรากฏว่านะคะ ไปเจอแนวต้านนะคะ เทขายกันหนักเลยค่ะนะคะ ก็ร่วงลงมานะคะและอันดับของนะคะชิบะอยู่ที่ 16 นะคะ ราคาปริมาณการเทรดนะคะอยู่ที่ 758.25 มูลค่าตลาดอยู่ที่ 5.77 billion นะคะส่วน Luna เวอร์ชัน2ค่ะ บวกอยู่ที่ 124% นะคะ ราคาล่าสุดอยู่ 1.06 นะคะ อันดับอยู่ที่ 89 นะคะมาดูในส่วนของพอร์ตไทยกันบ้างค่ะสำหรับ Luna Classic นะคะ พอร์ตไทยนะคะ เป็นอย่างไรกันนะคะสำหรับพอร์ตไทยของ Luna Classic ค่ะนะคะ ราคาวันนี้ค่ะ Luna Classic นะคะ ราคาสูงสุดอยู่ที่ 86 นะคะส่วนราคาล่าสุดอยู่ที่ 79 นะคะ ต่ำสุดวันนี้ค่ะ 68 นะคะ นี่ก็คือทรงของ Luna Classic ค่ะนะคะถ้าดูรูปทรงแล้วก็จะเห็นได้ชัดว่าเริ่มออกข้างนะคะ นั่นก็คือว่าเป็นการพักตัว ดิฉันเชื่อว่าเดี๋ยวจะมีการเขย่านะคะเขย่าคนให้เสียวกันค่ะอาจจะย่อลงมาอีกนะคะ และก็ดีดกลับหรือไม่ตรงนี้เป็นมุมมองส่วนตัวนะคะ ต้องบอกก่อนดิฉันไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญนะคะ บางครั้งก็วิเคราะห์ไปตามสไตล์ความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะคะ ฉะนั้นใครมีมุมมองมีเทคนิคหรือมีความเชี่ยวชาญใดๆ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะคะ ใครมีความคิดเห็นอย่างไรนะคะสำหรับ Luna Classic นะคะเราดูจาก volume ก็ได้ค่ะ ขนาด volume เยอะๆนะคะ ก็ยังมีการทุบลงมาเลยนะคะ เห็นไหมคะแท่งที่สูงๆเนี่ย volume สูงมากเลยค่ะ มันยังแดงได้ ฉะนั้นมันก็ไม่แน่ไม่นอนค่ะนะคะ ดิฉันบอกว่ามันจะลงมันอาจจะดีดขึ้นก็ได้นะคะ หรือมันอาจจะลงก็ได้นะคะ มันอยู่ที่ปลาวาฬค่ะมันเรื่องของจิตวิทยานะคะจิตวิทยาของปลาวาฬปลาวาฬก็คงวัดจากอารมณ์ค่ะนะคะ เหมือนอารมณ์ของดิฉันดิฉันบอกว่ามันจะลงนะปลาวาฬอาจจะวัดว่าคนคงจะคิดว่าลงมันก็คงดันขึ้นนะคะมันก็เป็นเรื่องเทคนิคอีกเนาะเป็นเรื่องของเทคนิคที่ปลาวาฬจะต้องไปดูเทคนิค volume อารมณ์คน volume นะคะของคนจิตใจคนอยู่ มีความกล้าความกลัวนะคะในส่วนของอารมณ์นักลงทุนค่ะในส่วนของบิตคอยน์วันนี้นะคะอยู่ที่ 72 ดาวลงมาเล็กน้อย สังเกตขนาดบิตคอยน์พุ่งไปอย่างเยอะยังดาวลงเลยนะคะนะมาดูของข่าวของนะคะ DoKwon บ้างค่ะนะคะกระแสข่าวของ DoKwon ออกมาอย่างต่อเนื่องเลยนะคะเนื่องจากคดีของ DoKwon นะคะในเรื่องของการส่งผู้ร้ายข้ามแดนนะคะเนื่องจากศาลเนี่ยได้มีการตัดสินนะคะให้ส่งผู้ร้ายข้ามแดนค่ะแต่ไม่ได้ชี้ชัดว่าส่งไปประเทศไหนค่ะนะคะในนะคะข้อมูลเนี่ยที่ส่งออกมามันก็ไม่ชัดอย่างท่านนี้บอกว่า DoKwon คัดค้านคำตัดสินซึ่งควรจะได้ข้อสรุปในวันนี้และขยายกระบวนการส่งผู้ร้ายข้ามแดนนะคะเขาปฏิเสธการตัดสินส่งผู้ร้ายข้ามแดนไปยังเกาหลีหรือสหรัฐอเมริกานะคะหากคำตัดสินเมื่อวันที่ 15 ธันวานะคะพูดง่ายๆคือศาลน่าจะมีการตัดสินนะคะชี้ชะตาหรือนะคะมีการออกคำพิพากษา ในวันที่ 15 ธันวานี้ค่ะ ชี้แจงการตัดสินจะส่งผู้ร้ายข้ามแดนไปยังสหรัฐหรือเกาหลีใต้นะคะพูดง่ายๆคือตอนนี้โดควอนปฏิเสธให้ทนายความนะคะคงจะทำเรื่องปฏิเสธไปในการส่งผู้ร้ายข้ามแดนและรอศาลตัดสินนะคะในวันที่ 15 ธันวาคมนี้นะคะในเรื่องของการส่งผู้ร้ายข้ามแดนนั่นเองฉะนั้นก็ต้องจับตาดิฉันเชื่อว่าการที่จะส่งผู้ร้ายข้ามแดนพวกนี้นะคะมันเป็นเรื่องใหญ่อยู่เหมือนกันนะคะเพราะอะไรนะคะสหรัฐก็เป็นบริษัทนะคะเป็นประเทศมหาอำนาจค่ะแต่จริงๆประเทศมหาอำนาจก็นะคะมันก็ไม่สามารถจะมาบังคับประเทศอื่นๆได้นะคะมันก็อาจจะเป็นการบังคับทางอ้อมมากกว่าเขาเรียกว่าเศรษฐกิจหรือทางอ้อมแทนค่ะ มาดูข่าวอื่นต่อนะคะข่าวนี้ก็ยังคงอยู่กับโดควอนค่ะโดควอนนะคะ ข่าวของโดควอนค่ะ Terraform Labs นะคะผู้ร่วมก่อตั้งนะคะ ท้าทายคำตัดสินส่งผู้ร้ายข้ามแดนในศาลอุทธรณ์โมเตนะคะโมเตโนโกนะคะเขาปฏิเสธที่จะยอมรับคำตัดสินนะคะซึ่งทำให้ชะตากรรมของเขาซับซ้อนขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องจับตาดูต่อไปค่ะ มาดูต่อค่ะมาดูต่อในส่วนของข่าวลูน่าในเชิงเทคนิคของชุมชนกันบ้างค่ะนะคะ ท่านนี้ค่ะก็มีการวิเคราะห์ในเชิงเทคนิคนะคะ ท่านนี้บอกว่าพวกคุณนะคะคนคงรู้ว่านะคะเขาเนี่ยนะคะพูดอะไรนะคะ เขาดูในเชิงเทคนิคค่ะนะคะเขาก็พูดถึงในเชิงเทคนิคเนี่ยนะคะถ้าลูน่ามันวิ่งนะคะค่ะจะสังเกตนะคะว่าลูน่าก็วิ่งตามเวฟนั่นแหละเขาตอนนี้ราคาลูน่าอยู่ตรงจุดนี้ค่ะ เขาก็มีเชื่อนะคะเขาเชื่อว่าลูน่าน่าจะวิ่งต่อไปที่ A ค่ะนะคะวิ่งต่อไปที่ A นะคะ นั่นหมายความว่าจะอยู่ที่ประมาณ 02 ตัวค่ะ 02 ตัว 2666399 นะคะ ถ้านะคะถ้าถึงตรงนี้ค่ะเขาก็คิดว่ามันจะกลับมาที่เดิมอีกค่ะมาถึงแล้วมันจะกลับมาอยู่ประมาณเฉลี่ยที่เดิมค่ะหลังจากนั้นมันจะวิ่งไปที่ เวฟ C นะคะนั่นหมายความว่ามันไปที่ A A ลงมาที่ B B และไปที่ C จะไปแตะที่ 3 เซนนะคะนี่ก็คือสิ่งที่ท่านนี้วิเคราะห์ในเชิงเทคนิคจะเป็นไปตามที่เขาวิเคราะห์หรือไม่ตรงนี้ก็ต้องจับตาดูต่อไปค่ะนะคะ มาดูต่อค่ะช่วงนี้ชุมชนนักลงทุนนะผู้เชี่ยวชาญนะคะในส่วนของนะคะผู้มีอิทธิพลโซเชียลมีเดียในส่วนของลูน่านะคะก็ออกมา ทวิตในเชิงวิเคราะห์กันนะคะ มาต่อนะคะมาในส่วนของท่านนี้บ้างค่ะนะคะในส่วนของ ก็เช่นเดียวกันค่ะก็วิเคราะห์นะคะว่ากราฟราย 4 ชั่วโมงนะคะของ Luna Classic นะคะเขาพูดถึงนะคะเวลานะคะเขาคิดว่านะคะการ ของลูน่าใกล้จะกลับเข้ามาแล้ว เหตุผลคือตอนนี้เหรียญราคาถูกกำลังสูบฉีดทีละเหรียญนะคะเขานะคะก็ทำนายนั่นเองนะคะว่าลูน่าจะเกิดการระเบิดนิวเคลียร์อีกครั้งใน 1 ชั่วโมงนะคะ นั่นก็คือการกล่าวนะคะบอกก่อนนะคะมันก็เป็นเชิงการกล่าวก็นะคะจะเกิดขึ้นอย่างที่เขาบอกหรือไม่นะคะก็โดยเขาวิเคราะห์จาก volume นะคะเหตุผลเขาคือดูจาก volume ว่ามันขึ้นสัญลักษณ์สีเขียวนะคะฉะนั้นนะคะแท่งนะคะ สิ่งที่เขาวิเคราะห์เนี่ยมันมี volume เกิดขึ้นฉะนั้นมันควรที่จะกลับตัวพุ่ง นะคะพุ่งขึ้นนะคะซึ่งมันจะขึ้นหรือไม่เราก็ต้องจับตาดูต่อไปค่ะนะคะบอกก่อนเนาะ การนำข่าวของชุมชนมานะคะฉะนั้นต้องใช้วิจารณญาณนะคะมาอีกเรื่องนึงค่ะนะคะกระดานเทรดยักษ์ใหญ่อีกกระดานเทรดนะคะชื่อว่า BitMEX นะคะ BitMEX นะคะก็มีการนะคะตอนนี้ค่ะก็เปิดคู่เทรดนะคะในส่วนของ Luna Classic ในกระดานเทรดนะคะก็ บอกให้ชุมชนนะคะเข้ามาเทรดนะคะเพราะตอนนี้มี Margin ให้ถึง 10x เลยสำหรับนะคะคนที่ต้องการเทรดแบบสวิงเทรดแบบทำกำไรหลาย X ค่ะก็สามารถที่จะเข้าไปเทรดได้นะคะมันอาจจะเป็นการเรียกร้องให้เกิด นะคะการลงทุนมากขึ้นนะคะนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องของการโปรโมทหรือเป็นเส้นทางหนึ่งนะคะที่ดันดึงนักลงทุนเข้ามาเทรดมากขึ้นนะคะ ไปดูข่าวนี้ต่อค่ะข่าวนี้ก็เป็นเรื่องของการวิเคราะห์ราคาเช่นเดียวกันนะคะในเชิงเทคนิคค่ะนะคะมาดูนะคะในส่วนของผู้เชี่ยวชาญในการเทคนิคโดย CoinGlass นะคะ Media ค่ะเขาก็นะคะวิเคราะห์ราคานะคะในส่วนของ Luna Classic นะคะในเชิงเทคนิคนะคะเขาพูดถึงเป็นเวลาที่ดีที่สุดในการเข้าร่วมนะคะ Terra Classic หรือไม่การกลับตัวที่ดีในราคา Terra มอบโอกาสในการลดลงและศักยภาพในการต่อเนื่องของแนวโน้มขาขึ้นนะคะ แนวโน้มการฟื้นตัวนะคะตัวอย่างอย่างต่อเนื่องนะคะฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องของราคานะคะ Terra Classic มีการกลับตัวอย่างรวดเร็วจากระดับสูงสุดนะคะก็คือ 28 ดอลลาร์ในเวลาเพียง 2 วันมูลค่านะคะเหรียญลดลง 26.6% สู่ราคาซื้อขายปัจจุบันอยู่ที่ 206 ดอลลาร์นะคะเนื่องจากความเชื่อมั่นของตลาดในวงกว้างยังคงเป็นขาขึ้นนะคะการพักตัวนี้อาจเป็นการแก้ไขเล็กน้อยเพื่อฟื้นคืนโมเมนตัมขาขึ้นที่หมดแรงคุณควรเข้าสู่ช่วงขาลงนี้หรือไม่นะคะ นั่นก็คือการวิเคราะห์จุดเข้าเก็บของนะคะ ระดับสำคัญต้อง รับชมเมื่อลูน่าเข้าสู่โหมดการแก้ไขนะคะการ พอนะคะ Crossover แบบกระทิงระหว่างนะคะ EMA 100 กับ 200 วันอาจช่วยเสริมความเชื่อมั่นการฟื้นตัวในระยะยาวในตลาดนะคะราคาลูน่าที่ลดลงอาจพบแรงกดดันด้านอุปสงค์นะคะที่ ระดับแนวรับนะคะ 195 จนถึง 167 นะคะ ปริมาณการซื้อขายระหว่างวันในเหรียญนะคะ ลูน่าอยู่ที่ 575 ล้านดอลลาร์ ซึ่งบ่งชี้ว่าขาดทุน 41% นะคะ ในช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาราคา Terra Classic ได้กลายเป็นหนึ่งในนักแสดงที่โดดเด่นในตลาดคริปโตเริ่มต้นจาก 0 4 ตัว 685 ดอลลาร์ในช่วงปลายเดือนนะคะพฤศจิกาเหรียญทะยานขึ้นสู่ระดับสูงสุดในรอบ 13 เดือนนะคะที่ 0.03 ตัว 28 ดอลลาร์ โดยมีการเติบโตอย่างน่าทึ่งถึง 305% นะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ราคาได้ถอยนะคะ ถอยกลับจากจุดสูงสุดนี้ไปที่ 03 ตัว 208 โดยขณะนี้กำลังต้องการแนวรับใกล้กับนะคะ ERL นะคะ 38.2% การปรับฐานดังกล่าวเป็นเรื่องปกติหลังจากการชุมนุมที่แข็งแกร่งและมักจะถูกมองว่าเป็นการรีเซ็ตที่ดีสำหรับการเคลื่อนไหวขาขึ้นต่อไปนะคะ ดังนั้นผู้ถือลูน่าควรติดตามระดับแนวรับที่ 195 และ 167 นะคะ ซึ่งสอดคล้องกับระดับนะคะ FR นะคะ 38.2% และ 50% นะคะ ตามลำดับการรักษาแนวรับเหล่านี้ไว้อาจส่งสัญญาณการฟื้นตัวที่เป็นไปได้นะคะ และความต่อเนื่องของแนวโน้มการฟื้นตัว การฝ่าวงล้อมแบบกระทิงแนวนะคะเหนือแนวต้านนะคะ 28 ดอลลาร์อาจขยายการฟื้นตัวอีก 33% ไปที่ประมาณนะคะ 0.0037 ดอลลาร์ในเดือนถัดไปนะคะ ในทางกลับกันการลดลงต่ำกว่าระดับนะคะ F นะคะ F นะคะ 50% อาจบ่งบอกถึงความเชื่อมั่นของผู้ซื้อที่ลดลงนะคะ เมื่อเปรียบเทียบกับประสิทธิภาพ Terra Classic กับ Bitcoin ในช่วง 3 เดือนที่ผ่านมา Luna มีประสิทธิภาพเหนือ Bitcoin อย่างเห็นได้ชัดโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ได้รับแรงผลักดันเพิ่มเติมในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนะคะ แม้ราคา Bitcoin แสดงให้เห็นถึงการเติบโตอย่างต่อเนื่องนะคะ ค่อยเป็นค่อยไปอย่างมั่นคง แต่รูปแบบที่มีความผันผวนมากขึ้นนะคะ ของ Altcoin นะคะ นี่อาจดึงดูดเทรดเดอร์ชิงนะคะ เชิงรุกที่กำลังมองหาโอกาสในการซื้อแบบจุนนะคะ เนื่องจากได้แสดงรูปแบบการย้อนกลับระหว่าง 50-61.8% ก่อนที่จะขยับขึ้นครั้งต่อไปนะคะนี่ก็คือในเชิงเทคนิคค่ะ เราไปดูข่าวอื่นต่อค่ะ ในส่วนของ Luna Classic นะคะ นะคะ นี้ก็มีการวิเคราะห์ในส่วนสถานการณ์และราคาก็พูดถึงนะคะว่านะคะเมื่อปีที่แล้ว Luna เนี่ยมูลค่าตลาด 1,000 นะคะ แล้วก็ดาวลงอย่างที่เราเห็น นะคะ Bitcoin ได้รับเสถียรภาพและเงินไหลเข้าสู่ Altcoin นะคะเขาก็วิเคราะห์นะคะ ตอนนี้ นะคะ เนื่องจากนะเงินหลั่งไหลไปที่บิตคอยน์นั่นเองนะคะเขาบอกว่าให้จับตาดูความเสถียรนะคะ และเงินไหลเข้าสู่ altcoin นะคะบิตคอยน์นะคะวาฬจะกลับมาที่ลูน่าและราคาจะกลับไปที่ 03 ตัว 64 อีกครั้งนะคะ ไม่ต้องตกใจปลาวาฬชอบราคาต่ำค่ะ ฉะนั้นต้องจับตาดูค่ะว่ามันจะมีการทำให้ราคาไปสู่จุดต่ำสุดที่เท่าไหร่ ถ้าใครมองว่าจะหาจุดเก็บของก็ลองวางแผนดูนะคะ รอเก็บของที่มันย่อนะคะก็ต้องไป DCA เอานะคะอันนี้ก็คือการวิเคราะห์ของท่านนี้ว่านะคะ โอกาสที่ลูน่าน่าจะมีการ down ลงนะคะ เพื่อให้ปลาวาฬเก็บของนะคะ และหลังจากนั้นก็อาจจะมีการดีดตัวขึ้นนะคะ ตรงนี้ก็ต้องบอกก่อนนะคะ เป็นเพียงแค่การวิเคราะห์นะคะ ซึ่งมันอาจจะเกิดหรือไม่เกิดก็ได้ จะสังเกตนะคะ ยอด staking มีการลดลงนะคะ ลดลงไปนะคะ หลังจากลูน่าพุ่งขึ้นนะคะ นั่นหมายความว่ามีนักลงทุนส่วนหนึ่งค่ะ โอนเหรียญออกจากการ staking เพื่อเอาไปเทรดทำกำไรระยะสั้นกันนั่นเองนะคะมาดูต่อค่ะ มาดูข่าวนี้วิเคราะห์ของท่านนี้ค่ะ ท่านนี้ก็บอกว่าถ้าเกิดคุณดูนะคะ จะเห็นนะคะว่าราคาเนี่ยของลูน่ามันยังไม่นะคะ มันยังไม่ต่ำนะคะ มันเป็นราคาที่ยังไม่นะคะยังไม่ย่อกว่านี้นั่นเอง นั่นหมายความว่ามันน่าจะเป็นจุดพักตัวนะคะ และการพักตัวครั้งนี้ของลูน่ามันอาจจะนะคะ ระยะสั้นๆ และก็ดีดขึ้นนะคะ ท่านนี้ก็มีมองว่าเนี่ยอาจจะเป็นจังหวะดีในการเข้าไปเก็บของนะคะสำหรับท่านนี้นะคะมาดูข่าวนี้บ้าง ข่าวนี้ลำดับลูน่าของการ trading ค่ะนะคะ เทรดเดอร์ค่ะ ปรากฏว่าลูน่าไปติดอันดับที่ 1 ในการเทรดเดอร์นะคะ มียอดการเข้าค่อนข้างเยอะนั่นเองนะคะมาต่อค่ะ ท่านนี้ก็พูดถึงในเชิงเทคนิคเช่นเดียวกันนะคะเขาบอกว่ากราฟรายวันยังคงนะคะ ดูดีอยู่อดทนหน่อยนะคะ ทุกคนนะคะ ประมาณนี้นะคะ ท่านนี้ก็คงจะหมายถึงนะคะ ในเชิงเทคนิคนะคะ ทรงยังดูสวยอยู่ยังไม่เสียนะคะ ทรงยังไม่เสีย ฉะนั้นให้อดทนไปก่อนนะมาดูข่าวนี้กันบ้างค่ะ ข่าวนี้พูดถึงชุมชน Terra Classic ผ่านข้อเสนอนะคะ ชิงสร้างสรรค์ที่สำคัญลูน่าและ USTC เป็น $1 นะคะ ชุมชน Terra Classic ผ่านข้อเสนอให้เปลี่ยนจากรูปแบบการจ่ายค่าคอมมิชชั่นรายเดือนเป็นรูปแบบการจ่ายตามงานลูน่าและ USTC จนชุมนะคะUSTC จะชุมนุมกันหรือไม่นะคะชุมชน Terra Classic ได้ผ่านข้อเสนอสำคัญอีกประการหนึ่งในขณะที่พวกเขาเตรียมนะคะการสำคัญสำหรับฟื้นนะคะเทคโนโลยีฟื้นนะคะฟื้นฟู Terra Classic และเปลี่ยน USTC Stablecoin เป็น $1 เป็น $1 นะคะข้อเสนอนี้มุ่งเป้าไปที่การนะคะมีแนวทางสำหรับการจ่าย ต่องานบนเครือข่าย Terra Classic เนื่องจากนักพัฒนาหลัก L1 เข้าสู่โหมดการบำรุงรักษาไตรมาสที่ 4 นะคะ Luna Classic ค่ะนะคะ Pace จ่ายตามข้อเสนองานข้อเสนอ 1189 นะคะรายงานแบบจ่ายตามงานและกำกับดูแลแผนการผ่านการสำเร็จแล้วข้อเสนอนี้นะคะถือว่าโมเดลรายเดือนของแผนงานและการวางแผนการชำระเงินยังไม่เหมาะสมและวางแผนที่จะเปลี่ยนไปใช้นะคะโมเดลการจ่ายต่องานนะคะข้อเสนอนี้ได้รับคะแนนนะคะเสียงถึงนะคะ 91.99% นะคะโดยคนอื่นๆลงคะแนนงดออกเสียงนะคะนี่ก็คือในเรื่องของข้อเสนอที่เพิ่งผ่านไปนะคะในเรื่องของชุมชนนะคะราคาลูน่าอย่างที่เราเห็นนะคะตอนนี้ก็ลดลงมานั่นเองนะคะเราไปดูนะคะในส่วนของชิบะอินุกันบ้างค่ะตอนนี้ชิบะนะคะก็ไปติดอันดับที่16อยู่นะคะในของ CoinMarketCap นะคะมาดูข่าวแรกของชิบะอินุกันค่ะ ข่าวนี้ค่ะชิบะจะถึง10 เซนหรือไม่นะคะนี่คือไทม์ไลน์ที่เป็นไปได้ที่ต้องระวังนะคะ ชิบะอาจมีศักยภาพที่จะแตะระดับ 10 เซนแต่นักลงทุนที่คาดการณ์การเติบโตนี้อาจต้องรอเป็นเวลาหลายทศวรรษหรือไม่ จุดแข็งและจุดอ่อนของชิบะนะคะเป็นที่ประจักษ์แก่ชุมชนและ ถึงกระนั้นความทะเยอทะยานที่จะรอวันที่นะคะแห้งแล้งเพื่อให้ราคากลับคืนสู่ระดับมหาศาลก็ไม่ได้ลด ลงที่ราคาปัจจุบันนะคะ 0 5 ตัว 989 ดอลลาร์นะคะซึ่งเพิ่มขึ้น 9% ใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะจะต้องเติบโตอย่างน้อย 1 ล้านกว่าเปอร์เซ็นต์นะคะในไม่กี่ปีข้างหน้านะถึงจะแตะ 10 เซนได้นะคะเมื่อมองเห็นความเป็นจริงนะคะคำถามยังคงอยู่ที่ชิบะมีความสามารถพอที่จะดึงความสำเร็จนี้ออกมาได้หรือไม่และมีไทม์ไลน์สมจริงที่สุดที่จะเกิดขึ้นหรือไม่นะคะ ชิบะค่ะถึง 10 เซนไทม์ไลน์นะคะการพิมพ์กำไรได้นะคะล้านเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่เรื่องแปลกสำหรับชิบะนะคะโดยเห็นการเติบโตจากราคาต่ำสุดที่บันทึกไว้นะคะ12นะคะ12 ล้านกว่าเปอร์เซ็นต์นะคะจากระดับปัจจุบัน นะคะอย่างไรก็ตามนะคะแม้ว่านะคะบันทึกอัตราการเติบโตดังกล่าวก่อนหน้านี้แต่โอกาสในการดึงการแสดงความสามารถที่คล้ายกันยังต่ำเนื่องจากอุปทานในปัจจุบันนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ Telegram นะคะ Telegram ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มทำนายคริปโตนะคะยังมองในแง่ดีเกี่ยวกับศักยภาพชิบะแม้ว่าการคาดการณ์ถึงแนวโน้มการเติบโตที่มั่นคงสำหรับโทเค็นในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าแต่คาดว่าราคาจะแตะระดับ 0.1 ดอลลาร์คงจะเป็นไปไม่ได้จนกว่าจะถึงปี 2050 นะคะตามการคาดการณ์ของ Telegram นะคะชิบะมีแนวโน้มที่จะซื้อขายอยู่ที่ 0.62 ดอลลาร์ในปี 93 นะคะ 1.06 ดอลลาร์ในปีนะคะเฉลี่ยนะคะและราคาสูงสุดอยู่ที่ 1.06 ดอลลาร์นะคะแพลตฟอร์มจะตรึงราคาเฉลี่ยไว้ที่ 0.89 ดอลลาร์ ชิบะจะอยู่รอดได้นานขนาดนั้นไหมนะคะ สกุลเงินดิจิตอลที่เก่าแก่ที่สุดนะคะบิตคอยน์มีอายุ 14 ปี ซึ่งหมายความว่าชิบะยังอายุน้อยมากและยังมีชีวิตอีกมากจนถึงขณะนี้บิตคอยน์รอดมาได้เนื่องจากสร้างมูลค่าเชิงลึกที่สะท้อนถึงนักลงทุนทั้งรายย่อยและสถาบันนะคะ เมื่อเรียนรู้จากสิ่งนี้ชิบะอาจจำเป็นต้องสร้างโครงสร้างพื้นฐานที่สามารถขับเคลื่อนกรณีการใช้งานและอยู่รอดได้ในทศวรรษต่อๆไปในฐานะโปรโตคอลที่เกี่ยวข้องในการมีส่วนร่วมนะคะแม้ว่าการ burn จะไม่ได้ burn เยอะเท่าไหร่นะคะ แต่ดิฉันก็เชื่อว่าในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานชิบะก็มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องไม่น้อยหน้าในส่วนของคริปโตอื่นๆนะคะก็ดูได้จากนะคะเป็นเมนแต่มาติด top 20 นะคะติด top 20 ก็ไม่ใช่ธรรมดาแล้วนะคะมาดูต่อค่ะผู้ถือชิบะสามารถรับเงินรางวัลคริปโต AirDrop นะคะมูลค่า 500,000 ดอลลาร์จาก Binance ค่ะ Binance ยังช่วยโปรโมททำการตลาดอย่างต่อเนื่องนะคะ Binance จะแจกคริปโตเคอเรนซีมูลค่า 500,000 ดอลลาร์นะคะตลาดแลกเปลี่ยนคริปโตชั้นนำ Binance ได้ประกาศแจกอากาศที่น่าตื่นเต้นสำหรับผู้ใช้กระเป๋าเงินเว็บ 3 โดยจะมีการแจกคริปโตเคอเรนซีต่างๆ รวมถึงชิบะนะคะตามที่ระบุไว้ในประกาศ X นะคะ โดย Binance ระบุนะจะมอบคริปโตเคอเรนซีนะคะมูลค่า 500,000 ดอลลาร์ตั้งแต่ชิบะนะคะ1ถึง1 BTC นะคะเพื่อให้นะคะมีสิทธิ์รับ AirDrop ผู้ใช้ชิบะต้องทำการแลกเปลี่ยนโดยใช้ Binance Web Wallet เท่านั้นนะคะนี่ก็คือข่าวนี้ค่ะนะคะเป็นเรื่องของการตลาดค่ะมาดูข่าวนี้ค่ะข่าวนี้พูดถึงราคาชิบะทะลุแนวต้านนะคะก็คือนะคะไปแตะ1นะคะ04ตัว1ลด0ไป1ตัวได้นะคะเพิ่มขึ้น 20% นะคะน่าประหลาดใจที่ชิบะไม่ถอยและนะคะถึงระดับราคาที่สำคัญนะคะในที่สุดชิบะนะคะก็บรรลุเป้าหมายสำคัญด้วยการทะลุแนวต้านที่04ตัว1ดอลลาร์ซึ่งเป็นที่ต้องการนะคะมายาวนานอุปสรรคนี้เป็นจุดกลับตัวของกราฟชิบะ USDT ดอลตลอดทั้งปีเนื่องจากการทะลุทะลวงนั้นคล้ายกับการไปถึงจุดสูงสุดของชุมชนในท้องถิ่นนะคะความก้าวหน้าครั้งนี้ค่ะมีความโดดเด่นเป็นพิเศษเนื่องจากถือเป็นนะคะครั้งที่3ชิบะไปถึงระดับราคาเหล่านี้น่าเสียดายที่2ครั้งก่อนหน้านี้พบกับการพลิกกลับอย่างรวดเร็วสำคัญนะคะนำไปสู่การสูญเสียมูลค่าอย่างมากนะคะรูปแบบนี้ดูเหมือนเกือบจะเป็นวัฏจักรโดยพุ่งขึ้นสู่ระดับนะคะ04ตัว1ดอลลาร์ตามด้วยการลดลงอย่างรวดเร็วส่งผลให้นักลงทุนชะงักนะคะอย่างไรก็ตามสภาวะตลาดในปัจจุบันทำให้เกิดภาพที่แตกต่างออกไปภาพรวมของสกุลเงินดิจิตอลกำลังประสบ กับช่วงขาขึ้นครั้งแรกในปี 23 ซึ่งอาจเป็นรากฐานที่มั่นคงสำหรับการเติบโตที่ยั่งยืนของชิบะในปีใหม่ จากการวิเคราะห์กราฟราคาเราสังเกตเห็นแนวโน้มขาขึ้นที่ชัดเจนโดยราคาชิบะเพิ่มขึ้นภายในรูปแบบช่องสัญญาณขาขึ้นและอาจทะลุขอบเขตบนด้านนะคะด้วยซ้ำซึ่งน่าจะเพิ่มโมเมนตัมอย่างมีนัยสำคัญนะคะสกุลเงินดิจิตอลพึงนะคะทะลุระดับแนวต้านระยะยาวซึ่งมีการทดสอบหลายครั้งนะคะตลอดปีนะคะ RSI แสดงการอ่านค่าที่สูงแต่ยังไม่อยู่ในแดนที่มีการซื้อมากเกินไปนะคะบ่งชี้ว่ายังมีที่ว่างสำหรับเคลื่อนไหวขาขึ้นก่อนที่จะมีการกลับตัวอย่างมีนัยสำคัญนะคะ เราไปดูข่าวนี้ต่อค่ะชิบะกล่าวว่ากำลังเข้าใกล้การเผา ชิบะครั้งใหญ่นะคะ บนชิบะ X นะคะอย่างเป็นทางการเปิดเผยทีมงานกำลังเข้าใกล้การเผาชิบะครั้งขนาดใหญ่มากขึ้นหลังจากเผาโทเค็น 8.24 พันล้านโทเค็นผ่านธรรมเนียมนะคะชิบะเลียมนะคะชิบะประสบนะคะความสำเร็จครั้งสำคัญเมื่อเร็วๆนี้หลังจากที่ทีมงานดำเนินการเผาชิบะครั้งแรกที่ขับเคลื่อนโดยชิบะเลียมซึ่งเป็นมูลค่ามาตรฐานนะคะ L2 ของสกุลเงินดิจิตอลนะคะทีมชิบะเผานะคะอยู่ที่ 8.24 billion ชิบะตามรายงานก่อนหน้านี้ทีมชิบะเผาโทเค็นชิบะจำนวน 8.24 พันล้านนะคะเหรียญนะคะมูลค่า 75 จุดนะคะ 75,412 ดอลลาร์การเผาครั้งใหญ่ทำให้อัตราการเผาไหม้ของชิบะเพิ่มขึ้นอย่างมากนะคะเป็น 1 ล้านกว่าเปอร์เซ็นต์นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งทีมงานชิบะได้ทำการ burn ที่ขับเคลื่อนด้วยชิบะเรียมเป็นครั้งแรกหลังจากทำธุรกรรมรายวันของเครือข่ายพุ่งสูงขึ้นค่ะนะคะฉะนั้นต้องจับตาดูนะคะเพราะยอด burn เนี่ยถือว่าสูงเป็นประวัติศาสตร์นะคะการ burn การเผาของชิบะนะคะไปดูข่าวอื่นต่อค่ะนะคะข่าวนี้พูดถึงวิเคราะห์ราคาการนักวิเคราะห์คริปโตทำนายการชุมนุมที่ใกล้เข้ามาสำหรับชิบะและคู่แข่งชิบะ1รายอัปเกรดการคาดการณ์ของ Bitcoin นะคะ ผู้ค้าคริปโตที่ติดตามอย่างกว้างขวางเชื่อว่ามีมคอยชั้นนำชิบะพร้อมที่จะพิมพ์กำไรมหาศาลได้ ในอีกไม่กี่วันข้างหน้านะคะนักวิเคราะห์ค่ะนะคะ นะคะก็คือคา นะคะคา อีนะคะคาอีนะคาอีไอคาโรไอคาอีนะคะบอกนะคะถ้าสะกดผิดยังไงต้องขออภัยนะคะบอกผู้ติดตามนะคะ 600,000 นะคะ 65,700 คนนะคะของเขาบนแพลตฟอร์ม X นะว่าชิบะดูพร้อมสำหรับการวิ่งขึ้นหลังจากทะลุแนวต้านนะคะแนวนอนและทดสอบอีกครั้งว่าเป็นแนวรับนะคะ เขาเชื่อว่าแท่งเทียนไปถึงทางด้านขวาสุดของหน้าจอเขาเห็นแท่งเทียนสีเขียวชนกับกล่องสีเขียวนะคะนี่ก็คือสิ่งที่เขาวิเคราะห์นะคะ นะคะฉะนั้นเมื่อดู แผนภูมิทางเทรดเดอร์ดูเหมือนว่าเขาจะคาดการณ์ว่าชิบะจะทะยานไปแตะ 15 ในช่วงต้นเดือนธันวาในขณะที่เขียนชิบะซื้อขายอยู่ที่ 861 ดอลลาร์ ซึ่งคาดว่าจะเพิ่มขึ้นมากกว่า 74% หากมีนคอยเข้าถึงเป้าหมายของเทรดเดอร์นะคะ คาอีนะคะยังคอยจับตาดูนะคะ อีกหนึ่งเหรียญค่ะนะคะเหรียญนี้ก็อาจจะมีการพุ่งเช่นเดียวกันค่ะนี่ก็คือข่าวนี้ค่ะ ไปดูข่าวสุดท้ายของชิบะอินุกันค่ะนะคะสำหรับข่าวนี้ค่ะพูดถึงชิบะจะไปแตะ 10 เซนนี้ในไทม์ไลน์ที่เป็นไปได้หรือไม่ตรงนี้อ่านไปแล้วนะคะข่าวแรกเลยนะคะนี่ก็คือสำหรับข่าวในวันนี้ค่ะสำหรับ Luna Classic และชิบะอินุค่ะนะคะในการอ่านข่าวก็คงจะแบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะสำหรับคลิปในวันนี้ค่ะก็นะคะถ้าสะกดภาษาไทยภาษาอังกฤษอะไรผิดพลาดต้องขออภัยนะคะและก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นนะคะและก็ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์ให้นะคะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะก็ปิดท้ายด้วยคำเตือนนะคะการลงทุนยังคงมีความเสี่ยงนะคะก่อนจะตัดสินใจลงทุนใดๆอย่าลืมความรู้บริหารเงินเราไว้ค่ะเงินในกระเป๋าของเรากระจายความเสี่ยงไว้นะคะเพราะการลงทุนยิ่งเราไม่มีความรู้ค่ะเงินมันอาจจะสูญได้เสมอค่ะปิดท้ายด้วยคำเตือนค่ะสวัสดีทุกท่านค่ะ